สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมและเราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคำถามในรายการนี้ก็มาจากคำถามที่ท่านผู้ชมส่งอีเมลมาหาเรานั่นเองครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด พร้อมตอบทุกคำถามของทุกท่านแล้วนะครับ แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามที่ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะครับคุณหมอ เพราะว่าท่านที่ถามมาเนี่ยก็เป็นสุภาพสตรีที่ครั้งหนึ่งก็เคยลงทุนทำธุรกิจนะครับ ก็คือเป็นวินรถสองแถวนะครับ ก็ปรากฏว่าธุรกิจที่ทำเนี่ยมันก็อาจจะไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร หมดเงินไปหลายล้านทีเดียวนะครับ แล้วก็มีหนี้สินเกิดขึ้นในครอบครัว ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสดูชีวประวัติฟังซีดีของคนที่ทำธุรกิจ Giffarine แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็สนใจอยากจะทำ Giffarine นะ แต่พอไปปรึกษากับสามีเนี่ยสามีก็เริ่มไม่เห็นด้วย สามีเขาบอกธุรกิจประเภทนี้เนี่ยคนที่จะทำและสำเร็จเนี่ยมันเป็น1ในแสน เขาบอกว่าพอได้ยินสามีพูดแบบนี้คนจะสำเร็จเนี่ยมันเป็น1ในแสนเท่านั้นเนี่ยและสามีก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเขาก็ใจฝ่อขณะที่กำลังฮึกเหิมอยากจะลงมือทำเจอประโยคนี้เข้าไปเนี่ยไปต่อไม่ได้เลยและอยากจะขอความคิดเห็นของคุณหมอว่าไอ้1ในแสนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจริงหรือเปล่าครับคุณหมอ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเห็นใจกับธุรกิจรถสองแถวใช่ไหมคะที่ทำอยู่เพราะหมอเข้าใจว่ามันก็คงจะเป็นการหดตัวของกำลังซื้อ
ครับ ครับ
คนที่เคยนั่งรถหรือเคยทำโรงงานอาจจะย้ายถิ่นฐานไปนะคะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของสามีนะคะแล้วก็เรื่องของ Giffarine ที่คุณสนใจนะหมอว่ามันมีวิธีพูดนะคะข้อแรกเนี่ยนะคะเราต้องยอมรับว่าคุณอาจจะคุยกับแฟนแบบเปิดใจคุยกันนะคะว่าเรากำลังมีหนี้เยอะเราจะต้องหาทางใช้หนี้ให้หมดไป
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็ต้องหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเลี้ยงดูลูกสิ่งหนึ่งที่เรามีไม่ได้อีกคือหนี้ที่เพิ่มขึ้นจันเอกว่าไหม
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่มีอะไรที่จะเหมาะกับเราเท่ากับการได้ทำอะไรที่ไม่ต้องใช้เงินอีกแล้ว
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็น Giffarine นี่แหละเพราะว่าเป็นการสมัครแค่180 บาทแล้วก็อยู่ได้ตลอดชีวิตแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าวิธีการคืออะไรระบบสนับสนุนคืออะไรมันง่ายมากการนำเสนอสินค้าก็มีศูนย์กระจายอยู่ทั่วประเทศมี Delivery ส่งให้ตลอดเวลาตัวเราเองเนี่ยใช้แค่ความรู้ความเข้าใจความพึงพอใจความสุขจากการใช้สินค้าแล้วก็เล่าที่มาของรายได้เท่านั้นเล่าให้เขาฟังส่วนที่ถามว่า1ในแสนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหมออาจจะไม่ได้พูดถึงสถิติของบริษัทอื่นเพราะหมอไม่ทราบแต่หมอจะบอกใน
ครับ ครับ
Giffarine ว่าไม่ใช่นะคะ ใน Giffarine เนี่ยเรามีคนที่เป็นคนในครอบครัวของเราทั้งหมดเนี่ย6,800,000 รหัส
ครับ
ใน6,800,000 รหัสเนี่ยก็คือสมัครแล้วอยู่ได้ตลอดชีวิต
ครับ
ส่วนใหญ่ยังซื้อสินค้าหมุนเวียนอยู่เสมอมากบ้างน้อยบ้าง ซื้อพูดบ่อยๆ หรือว่านานๆซื้อครั้งหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือคนส่วนหนึ่งเป็นผู้บริโภค
ครับ
แต่ใน 6 ล้านกว่ารหัสเนี่ยมีถึง 500,000 กว่ารหัสที่รับรายได้จากเราอย่างสม่ำเสมอ ถ้าดูจากสถิตินี้เนี่ยมันคือประมาณ 10% นะคะใช่ไหมคะอาจารย์เอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมองว่ามันถ้าจะถามว่าประสบความสำเร็จ1ในแสนเนี่ยต้องดูว่าความคาดหวังอยู่ที่ไหน
ครับใช่ครับใช่
ถ้าถามว่าคนที่จะมีรายได้แค่เดือนละประมาณ
ครับ
4-5 หมื่นเนี่ยกับเราเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
เยอะมากมายเลยนะคะ แต่ความคาดหวังของเขามีเท่านั้น เขาอาจจะไม่ได้ดิ้นรนขวนขวายอะไรไปมากไปกว่านี้ เขาพอใจที่รายได้ 4-5 หมื่น บางคนพอใจที่รายได้
ครับ
7-8 หมื่น บางคนพอใจที่รายได้เป็นแสน หรือบางคนพอใจที่รายได้เป็นล้าน
ครับ
มันก็ขึ้นกับว่าความตั้งใจของคนบางคนอยู่ที่ไหน ขณะเดียวกัน
อืม
ภารกิจประจำ บางคนมีงานประจำทำอยู่
ครับ
บางคนอาจจะต้องใช้เวลาไปกับหลาย ๆ อย่างที่ไม่สามารถจะปลีกเวลามาทำงานใน Giffarine ได้เต็มที่
ครับ
เหล่านี้เป็นปัจจัยที่สามีของคุณอาจจะไม่ทราบแต่หมอบอกอย่างนึงว่าคุณน่ะมีแรงบันดาลใจแน่นอนแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าคุณมีหนี้สินหลายล้าน อันนี้เนี่ยหมอกลับมองว่าเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะหมอเชื่อว่าถ้าคุณก้าวเข้ามาทำใน Giffarine เนี่ยคุณจะทำเต็มที่ ข้อแรกเนี่ยคุณเคยมีชีวิตของเจ้าของกิจการมาก่อน
ครับ
คุณรู้ว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุน ความเจ็บปวดจากการเป็นหนี้เนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน และถ้ามีงานอันนึงเนี่ยที่มีคนลงทุนให้คุณทุกอย่างเลยอ่ะ คุณใช้แค่ความรู้ความเข้าใจอ่ะ คุณสามารถปลดหนี้ได้ คุณสามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีได้ จากโครงสร้างที่ Giffarine มีและคนอื่นไม่มีเนี่ย หมอเชื่อว่าค่อยๆทำงานแล้วสามีจะเข้าใจอันดับแรกบอกสามีง่ายๆแค่นี้ว่า
ครับ ครับ
ให้เราลองไปทำดู ขอคุณลองไปทำดูนะคะ
อืม
ไม่เสียอะไรนอกจากเวลา ไม่เสียเงินแน่นอนอย่างมากที่สุดเราก็แค่เสียเวลาเท่านั้น
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเราได้อะไรมากกว่านั้นล่ะ เธอว่าไม่ดีเหรอ อย่างน้อยเราก็ไม่มีหนี้เพิ่ม
อืม ครับ ซึ่งก็เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจนะคุณหมอเพราะว่าเอาเข้าจริงเรายังไม่ได้ลงมือทำเลยและคำว่า1ในแสนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังของเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเช่นอาจว่าเราเองเนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะมีรายได้สักเท่าไหร่ซึ่งถ้าพูดถึงรายได้คนที่มีรายได้ 4-5 หมื่นใน Giffarine มีเยอะแยะมากเลยนะรายได้เป็นแสนก็มีเยอะมาก
แต่กิฟฟารีนไม่มีใครมีหนี้ 4-5 ล้านเลยนะคะและต้องบอกแฟนตรงนี้เลยนะคะว่าปัญหาอย่างที่เขาเคยเจอเขาจะไม่ได้เจอเลยใน
ครับ
Giffarine ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นขอลองทำดูก่อนนะครับนี่ก็คือวิธีง่ายๆที่จะลองพูดข้อสำคัญคือการทำธุรกิจ
ค่ะ
Giffarine เนี่ยไม่ได้ทำให้ครอบครัวอยู่ในสภาวะที่มีความเสี่ยงซึ่งตรงนี้น่าจะสามารถนำเสนอได้ดีนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอต้อยลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ